สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำนะคะ วันนี้รอบนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีขนาดไซส์ สิบสี่ นิ้วนะคะ เดินทางมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไซส์ที่เป็นช่วงระยะห่างในการสั่งมาพอสมควรเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจในขนาดไซส์ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ นี่จะเป็นไซส์ สิบสี่ นิ้ว เดี๋ยวเรามาชมรูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์งานข้างในนะคะ นี่ เอ่อ ตอนนี้ก็ สิบสี่ นิ้วจะมีทยอยมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะมา present ให้ชม สอง องค์นี้ก่อนนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ นี่ก็ เอ่อ งานทุกชิ้นนะคะ จะเป็นงานหล่อหลอมด้วยงานทองเหลืองขึ้นรูปด้วยทองเหลือง แล้วก็ตกแต่งประดับประดิษฐ์ประดอยนะคะ เป็นงานประดิษฐ์มือของทางช่างลังกานะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาต่อองค์นะคะ ก็นานพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแผนในการทยอยทางช่างให้เอ่อทยอยทำแล้วก็ส่งมานะคะ เพื่อที่จะได้ให้เอ่อหลายท่านไม่คอยนานจนเกินไปนะคะ นี่เลย สิบสี่ นิ้วนะคะ ด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นงานเอ่อทองเหลืองนะคะ แล้วก็ตกแต่งประดิษฐ์นะคะ อ่า ตรงนี้เป็นช่องพระอบสำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ขนาดโอเคเลยค่ะ นี่ สวยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ เป็นงานปักเลื่อมนะคะ ด้านใน ยอดตรงนี้ อันนี้เป็นฝาบิดเกลียวนะคะ งานของที่นี่นะคะ จะเป็นช่างศรีลังกานะคะ ที่เป็นงานสืบทอดในตระกูลในเรื่องของการหล่อหลอมขึ้นรูประฆังนะคะ ตั้งแต่กระบวนการ เอ่อ หล่อหลอมระฆังนะคะ แล้วก็ตีขึ้นรูปต่างๆ จนกระทั่งงานตกแต่งประดับ ตรงนี้จะเป็นควอตซ์นะคะ เจรไนด้วยควอตซ์นะคะ เห็นไหมคะ อ่า โอเคค่ะ เห็นชัดแล้วค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นรูปลักษณ์หนึ่งนะคะ ด้านล่างนี้ก็คืออาสนะบัวนะคะ สีแดงเป็นงานผ้ากำมะหยี่ค่ะ นี่เป็นอาสรองรับด้วยอาสนะบัวสีเหลืองนะคะ ก็จะดูทรงคุณค่านะคะ สวยงามเป็นแบบปักสีทองเลยค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกรูปลักษณ์หนึ่งนะคะ ด้านบนนะคะก็คือควอชนะคะ อันนี้ก็จะชิ้นใหญ่เลย โอเค เปิดด้านในดู เปิดดูก็ว้าวทุกองค์เลยค่ะ นี่ว้าวทุกองค์จริง อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคเล่นแบบโทนสีแดงปักเลื่อมนะคะ นี่ก็จะเป็นภาชนะบัวรองรับพระบรมสารีริกธาตุก็คือตรงนี้เป็นพระอบน้อยๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นกำมะหยี่สีแดง ไว้ใส่ไว้เป็นช่องบรรจุพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็สวยงามทรงคุณค่ามากนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ อยาก จะนำเจดีย์นะคะ ไปถวายวัดหรือว่าไว้ใช้สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ยินดีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นองค์ สิบแปด นิ้วที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ เป็นองค์ที่ขายดีนะคะ เพราะว่าเป็นไซส์ที่ลูกค้าจะชอบมากเลยนะคะ ใหญ่อลังการนะคะ นี่เทียบกับ สิบสี่ นิ้วนะคะ ก็สวยขนาดคนละคนละแบบนะคะ โอเค สำหรับ สิบแปด นิ้วก็เปิดด้านในดูนะคะ จะรูปลักษณ์เป็นดีไซน์เดียวกันนะคะ เพราะว่าเลือกแบบดีไซน์ที่ให้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะมีหลากหลายดีไซน์มากเลยนะคะ เพราะว่าก็สั่งให้ทางช่างทำนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ด้วยความที่เป็นฝาบิดเกลียวเราใช้มือเดียวในการทำ โอเค นี่หนักนิดนึงนะคะ ก็ปักเลื่อมนะคะ นี่สวยงามระยิบระยับมาก ค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ทั้ง สิบแปด นิ้วและ สิบสี่ นิ้วนะคะ ราคาก็อยู่ในคลิปนี้แหละค่ะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ก็จะมีมาเรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านที่ดูจาก YouTube ก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้อัปเดตสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวย